โอ้สาวมหาลัยใส่กระโปรงสั้นสวยเนาะ อยากลองใส่กระโปรงสั้นบ้างจังเลยอะ
เป็นจังไดให้มาอยู่อยู่ได้บ่
อยู่บ่ได้ มันคือสิค่าครองชีพแพงนะ
หมายถึงว่า
ถ้าสมมุติเกิดมาอยู่สมมุติเนาะสมมุติซะมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี่ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะจำทางยังบ่ค่อยได้หั้นนะ <laughs> มันค่อนข้าง เออสิว่าจั่งใดดี คนหลาย เส้นทางก็หลาย สับสน <laughs> ตอนนี้หลงทางอีกครั้งหนึ่งนะ เรากำลังย่างกลับไป หมายเลขสาม มันน่าหลับจริงๆเลย <laughs> อยากนอน ไม่อยากคิดสภาพนะว่าถ้าเราแบบ ขึ้นรถแท็กซี่ไปจองตั๋วรถแล้ว แล้วเราสิเฮ็ดหยังต่อหลังจากนั้นจนให้ฮอดเวลาสามทุ่มครึ่ง ตอนนี้หัวหน้าก็เริ่มอาการบ่ดีแล้ว อดทนเด้อจักหน่อยเราก็ เดินทางกลับอุดรแล้ว มื้ออื่นเราก็ฮอดเรือนแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็นั่ง มา เป็นเวลาหกชั่วโมงกว่าแล้วนะ บ๊ายบายค่ะกรุงเทพ สบายดีตอนเช้าที่กรุงเทพมหานคร นี่บรรยากาศข้างนอก น้องพักอยู่ชั้นสองเนาะ มันก็ สิบ่ได้สูงปานใด พอเหลียวเห็นทั้งลุ่ม ส่วนใดส่วนหนึ่งของที่พัก <laughs> อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าเนาะ เฮ้ย เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับ <laughs> นอนหลับสบายเลยแหละ เพราะว่ามาเมื่อย เดินทางไกล เดี๋ยวเราสิลงไปกินข้าวอยู่ชั้นลุ่มก่อนเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงปลาย กินข้าวเช้า อยู่นี่เพิ่นมีอาหารเช้าให้เรากิน ตัดสินใจย่างลงบันไดเอา นะคะ มาแล้วค่ะ นี่ นี่ นะ มา ฮึบ นี่เอาอีกตึกหนึ่งเลยเหรอ โอ้โหโอ้เอามันกินข้าวอีกตึกหนึ่งเลย มีเครื่องออกกำลังกายด้วย รู้ละหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า ขอบใจขอบใจเขานะ ตอนนี้เราเดินออกมาจากที่พักแล้วเช็คเอาท์ออกมาแล้ว เวลา เก้าโมง เดี๋ยวไปข้างหน้านี่ โอ้โห
ดูวุ่นวายน่าดู
รถเยอะ แถวที่น้องเข้าไปพักนี่
เห็นไหมเขา
น้องสังเกตตอนที่กินข้าวเนาะ
เขาเขาห้ามข้ามครับ
สังเกตตอนที่กินข้าว มีแต่คนต่างประเทศไปพัก
งด
มีแต่คนฝรั่งอย่างเงี้ย
งดใช้ทาง
เออตรงนี้งดใช้เส้นทางค่ะ ข้าม
ทางม้าลาย
ทางม้าลายอีก เดินไปอีก ตอนนี้กำลังเดินทางกับหัวหน้าเพื่อจะย่างไปที่โรงพยาบาล นี่ไงรถแบบนี้แหละ งามเนาะ
เออ
รถเมล์
ชอบขึ้นแบบนี้เหรอ
ประจำทาง
อันนี้รถ รถไม่ติดแอร์ราคาถูก
เออ รถไม่ติดแอร์ราคาถูก
ถ่ายดูไหม
ทุกคนมันไกลแล้วนะ น้องก็ไม่อยากจะแก่งกล้อง สิ่งหนึ่งก็คือลายตา อีกสิ่งหนึ่งก็คือ มันจะติดหน้าคนซึ่งเขามีกฎไง ห้ามถ่าย ห้ามถ่ายคนอื่น แล้วมันถ่ายติดอะไรอะไร
นี่ไงมสวมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ไหน
น้องพลอยมาเรียนนี่แหละระวังรถรถมาแล้ว ลองข้ามพร้อมเขาตรงนี้แหละ
โอ้สาวมหาลัยใส่กระโปรงสั้นสวยเนาะโอ้ยอยากลอง อยากลองใส่กระโปรงสั้นบ้างจังเลยอ่ะอ่าเมื่อกี้นี้นะคะหัวหน้าจะไปย่างไว้หลายเขากล่องน้ำข่อยแน่เอ็นเตอร์เทนเซอร์ข่อยแน่
เออ
โอ้รถสามล้อกรุงเทพสวยเนาะมามามาเออมาเห็นกรุงเทพอีกมือนึงก็คือมือนี้มันเป็นบรรยากาศตอนกลางเว้นเนาะมันก็แปลกตาไปอีกแบบ
อีกแบบ
มันก็คือตอนกลางคืนนะแต่กลางคืนมีแต่แสงสีแล้วก็เสียงรถเสียงรางกลางเว้นก็ส่งรถหลายว้าวโอ้โหร้านกาแฟติดกันเลยอ่ะร้านอเมซอนสตาร์บัคโอ้โห ร้านกาแฟทางนั้น
มันมีแต่ มันมีแต่ร้านหรูๆดูสาวสวย
หรูจริงๆ และอยู่ใกล้มหาลัยด้วยแล้วก็
เออ สาว
โบกาเนี่ยหน้ามีแต่ผู้งามๆ เราก็ สาวมอกรุงเทพนี่มีแต่คนงามๆเนาะ
มสวถ้ามกรุงเทพก็คือมหาลัยกรุงเทพ
อันนี้เขาเรียกว่า
ตรงนี้มสวมหาวิทยาลัย ศรีนครินทรวิโรฒ รอดูรถ
คอยต้อง
ก็ถึงแล้วก็ปิด
นั่ง
ปิดก่อน
ปิดก่อนโอเคตอนนี้เรามาถึงโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เราเข้าไปตรวจตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิ ย่างไปเช็คสถานีรถไฟ ว่ามีเที่ยวจากโมงในออกไปอุดรเพราะว่าเช็ครถเมล์แล้วมันมีแต่เที่ยวตอนค่ำ
รถทัวร์รถทัวร์
มันเดึกโพดแปดโมงแปดโมงครึ่งเออสองทุ่มสามทุ่มพู้นนะถ้าว่าเป็น รถบัส เออเดี๋ยวเราไปเบิ่งรถไฟก่อนเพราะว่าเช็คนำมันทางออนไลน์แล้วมันมันจั่งใดบ่รู้บ่เข้าใจ ตอนนี้เรา ออกมาจากโรงพยาบาลก็เป็นเวลาสิบโมงแล้ว สิบโมง ตอนนี้ในใจนี่คิดฮอดบ้าน อยากกลับไปหาแมว แมว ที่อยู่แถวบ้านเนาะมันก็คือสิอดอาหารบ่มีไผให้ข้าว <laughs> แต่ว่าเจ้าของก็คือสิให้แหละเจ้าของแมวหั้นนะ เพราะว่ามันเป็นแมวบ้านอื่น อันนี้คืออันนี้คือกระเป๋าของน้องของก็ไม่ได้เยอะนะ <laughs> เพราะของน้องส่วนมากก็อยู่กับกระเป๋าหัวหน้า <laughs> ตอนนี้หัวหน้าก็นำทางอยู่ว่าทาง ไป ไปทางรถไฟไปดู รถไฟออกอ่ะมันไปทางใด น้องก็บ่ฮู้เลยบ่ฮู้หยังเลย คลองน้ำ อันนี้คือคลองน้ำเสียเหรอ ป้าน้ำหลายเนาะ ดำปีดำปีเลยล่ะ
ก็น้ำมาจากไอ้ บ้านเรือนล่ะ
แต่ก็บ่ส่งกลิ่นเหม็นเนาะ
เขาบำบัดนั่น
อ๋อ
แล้วเราจะไป ไปขึ้นรถไฟใต้ดิน
เดี๋ยวเราย่างไปขึ้นรถไฟใต้ดินก่อน ขึ้นรถไฟใต้ดินก่อนจึงไปหารถไฟไปอุดรวะ
เราขึ้นรถไฟใต้ดินไปไปสถานีรถไฟเหรอ
อ่ะ
มาถึงที่เลย
ไป
เมื่อวานเราไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้
เนี่ย เออเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เราก็มาหลงทางอยู่แถวนี้แหละ
เราอยู่ตรงนั้นไปตรงนั้น
ยางบ่มาหอนนี่คือว่ามันเป็นทางแบบยางมาแล้วมันมีแบบ ทางคนยางเลย
อันนี้
มันเป็น
เราต้องมุดใต้ดินมาขึ้นตรงนี้ แต่เราขึ้นตรงนู้นเขาบอกว่าเราต้องโผล่ตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้คือ ลงตรงนี้บอก
เราจะไม่หนักหรอก
ขอเก็บภาพบรรยากาศ ยังไม่ได้สักพักเขาก็เห็นตึกใหญ่ๆสูงๆก็เลยว่านั่งพักจักหน่อยนั่งชมวิว
ข้างล่าง
ตึกมอนี่สูงๆเนาะใหญ่ๆข้างในเขียนว่า Coffee Club ร้านกาแฟมั้ง นะลูกยืนให้หยัง อีกข้างหน้าข้างหน้าก็มีแต่ต้นไม้ ของแท้บ่ของปลอม น่าจะเป็นของแท้แหละเนาะ มีคนมาดูแลอีก ของแท้ ต้นไม้ใหญ่กลางกรุง กรุงเทพมหานคร
เป็นยังไงให้มาอยู่อยู่ได้บ่
อยู่บ่ได้
หมายถึงว่า
มันคือสิค่าครองชีพแพงหั้นนะ
หมายถึงว่ามาเป็นมาเที่ยวเป็นครั้งคราวได้
เออกะมาได้ แต่อาจจะมาบ่ดุ
พอได้มาอยู่เลยเนี่ยนี่ก็
<laughs> มามาอยู่เลยนี่มัน
ก็บ่ ก็ก็บ่เข้ากับไอ้บุคลิกของเจ้าของมัน
โอ้มัน ข่อยเป็นคนที่ สิว่าจั่งใดบ่มีความจื่อจำบ่มีความจื่อจำใบหน้าคนบ่ได้มีความจื่อจำกับเส้นทางแนวนี้นะ เที่ยวเป็นสิบรอบซาวรอบก็บ่ได้มีความจื่อจำได้ว่าทางใดทางใดถ้าสมมุติเกิดมาอยู่สมมุติเนาะสมมุติซะมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนี่ ก็คิดว่าตัวเองน่าจะจำทางยังบ่ค่อยได้หั้นนะ <laughs> มันค่อนข้าง เออสิว่าจั่งใดดี คนหลาย เส้นทางก็หลาย สับสน <laughs> นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างไปขึ้นรถไฟใต้ดินแล้วก็
ไป ที่ไป สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีรถไฟ
แล้วก็สิไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีรถไฟ อันนี้หัวหน้าบอกมาเนาะ นั่งพักอยู่นี่อากาศเย็นก็นั่งอยู่นี่นะมันโฮมแน่ละลมพัดตลอด
แล้วเดี๋ยวเราไปกันตลอด
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ <laughs> เดี๋ยวมันสิสายหั้นนะเดี๋ยวเที่ยวรถไฟแบบ มันสิมีเที่ยวค่ำขึ้นรถบัสอีก ไป เพราะว่าเรามาดีๆนี่เราก็จะมา
ขึ้นทางนี้เราก็จะไม่ลงเหมือนเมื่อคืน
ตรงทางนี้ <laughs> เออแต่ว่าเมื่อคืนนี้ทางมันบ่เป็นแบบนี้เราหลงมันวะ
เราเราโผล่ขึ้นอีกมุมหนึ่ง
อ่านถ่ายหัวหน้านะคะ
ไปอย่างนี้แหละมันมันภาพไกลมันมองไม่เห็นหน้าเขาชัด
หัวหน้านะคะ ติดตาใหม่แล้ว หมอติดให้ใหม่ นี่ หัวหน้าจะคุ้นกับเส้นทางนี้เพราะว่าสุดก่อนมามาตรงนี้นะ มาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวเราถ่ายตัวเองดีกว่า
ไม่ก็ถ่ายไปอย่างนี้หรอก
เราถ่ายจากนี้เหรอ
มันไม่ติดไม่เขาหรอกเราก็เฉียงเบี่ยงเอามันไกลๆมันไม่เห็น
เขาขึ้นเขาจะไปใส่
เราจะไปบางซื่อ เดี๋ยวนี้เราอยู่เพชรบุรีเห็นไหมข้างล่าง
อืม
เพชรบุรีไปพระรามเก้า ขึ้นลาดพร้าวพหลโยธินเจ็ดสิบสามกำแพงเพชรบางซื่อเราขึ้นฝั่งนี้
ทางนี้ก็มาแล้ว ออกมาแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะ ไปขี่รถไฟครั้งที่สองกันค่ะ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
อืม ใช่ชานเมืองคนน้อยมาก
แล้วเรา
แบบ
นี่สถาน
บันไดเลื่อนเคลื่อนตัวเร็วเร็ว
มันมีสถานีคงน้ำด้วย นี่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เนาะ
กรุงเทพอภิวัฒน์ ไป
ไปตรงไหน เราจะไปหนองคายแล้วแม่
สามหนึ่ง สองสถานีกรุงเทพ สาม เห็นไหม เข้าเลยจอด
ตรงนี้เหรอ อืมเป็นสีแดง
อืม ชานเมืองเห็นไหมชานเมืองสีแดง
รถไฟฟ้าชานเมือง
อ่า
เออ
ขึ้นทางนี้ก็ได้
อยู่กรุงนานก็คงจะรู้ดีเนาะ
นี่ เข้าทางนี้
ตอนที่หัว
แต่เราเข้าทาง
ตอนที่หัวหน้าเคยอยู่กรุงเทพนี้ตอนตอนนั้นมีแล้วไหมรถไฟ
ไม่มี
บ่มีเลยวะ
เออไม่มี
สิบปีที่แล้ว
ไม่มี
จากปี
ที่
มีแต่รถเมล์ประจำทาง
เออ
<laughs>
รถเมล์ได้นั่งรถเมล์
คอยว่าเขาเห็นป้ายหมายเลขสามอยู่บนเคาน์เตอร์อยู่
ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อน ว่ามัน
นั่นไงเจ้าหน้าที่ตรงตู้
สถานีบางซื่อ กับ กรุงเทพอภิวัฒน์ ใช้ตัวเดียวกันไหม
อืม ย่างกลับบ่
สาม
<laughs> ตอนนี้หลงทางอีกครั้งหนึ่งนะ เรากำลังย่างกลับไป หมายเลขสาม สถานีรถไฟบางซื่อแม่นบ่
กรุงเทพอภิวัฒน์
อ๋อ เรากำลังย่างไปสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งต้องย่างกลับไป หมายเลขสามเนาะ มันน่าหลับจริงๆเลย <laughs> อยากนอน
สอบถามครับ ไอ้กรุงเทพอภิวัฒน์เราออกตรงทางไหน
กรุงเทพอภิวัฒน์จะอยู่ข้างบน
เราเราเข้าตรง
อันนี้รถไฟใต้ดิน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันไดเลื่อน
เข้าจุดสแกนได้เลยค่ะ ขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนเข้าจุดสแกน
โปรดจับราวบันได ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไง
Your attention please for your safety when using the escalator.
ไม่มีเห็นบอ กว่าสามเนาะ เข้าเข้าตัวอาคารนี้มั้ง
Please hold the handrail.
เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้นี้พี่ไปถามเจ้าหน้าที่ตรง
ก็ฟังฟังแล้วทางนู้นก็บอกว่า มาออกตรงช่องทางสาม เข้าออกทาง ก็ตรงนี้ เดินเดินอยู่นี่แหละ
อืมเดินอยู่นี่แหละ <laughs> ได้ออกแล้วนะ อันนี้เข้ามา
ลึก
ทางเข้าอาคาร
ลึกลึกอยู่นะนี่เนาะ
ลึกบ่ อ๋อ นี่เหรอ
สอบถามครับ จะเดินไปไอ้สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เราเดินไปเส้นไหน
จะไปจังหวัดไหนครับ
จะไปอุดร
อุดรมีตั๋วหรือยัง
ยังครับ
เดี๋ยว
ก็จะไปดูก่อน
อ๋อโอเค ถ้าไปอุดรเนาะเดี๋ยวซื้อตั๋วด้านนู้นครับซื้อตั๋วเสร็จแล้วไปรอที่ประตูห้า
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เดินอ้อมหลังเคาน์เตอร์เนี่ยเดินตรงไปประตูห้าไปนั่งรอตรงนู้นเดินทางวันนี้เนาะ
ครับ ตอนเย็นวันนี้ครับ
ตอนเย็นวันนี้มีรถ อุดรมีรถหนองคายเป็นรถเป็นรถหนองคายนะครับมีเป็นขบวน
ครับ ยี่สิบห้า
สองห้าตอนสองทุ่มยี่สิบห้ากับขบวนที่หนึ่งสามสาม
ครับ ครับ
ออกสามทุ่มยี่สิบห้า
ครับ
มีสองขบวนครับ
มีสองขบวนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าจะไปตู้นอนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องเช็คละต้องเช็คก่อนว่าเต็มไม่เต็มนะ
ครับ
จ้ะจะเช็คที่ห้องตั๋วได้เลยด้านนู้น
ครับ ครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี้หัวหน้าเพิ่นไปถามกับเจ้าหน้าที่แล้ว น้องก็ได้ยินคร่าวๆเจ้าหน้าที่เพิ่นมาว่าตู้รถไฟแบบชั้นนอนอหย่างนี้มันเต็ม ยังแต่ชั้นสามที่เป็น พัดลม ซึ่งหัวหน้าเพิ่นเว้าว่ามันเป็นแนวใดชั้นพัดลม
ไม่มันมันจะไม่ไหวอะสิเบาะแข็งแล้วเรานั่งไกลด้วย มันกลางคืนมันจะไม่ได้นอน แต่ไอ้ชั้นอ่าแต่ไอ้ปรับอากาศไม่ว่านอนหรือนั่งเนี่ย ก็เต็มหมด เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์
อืม
เดี๋ยวเราจะลองเช็ครถ
อืม
เดี๋ยวเราจะลองเช็ค
เดี๋ยวเราสิลองเช็กทางรถทัวร์
เช็ครถทัวร์ อืม
ทางออนไลน์เบิ่งสิจองทางออนไลน์เอา
อืม
สรุปเนาะตอนนี้
เราไม่ขึ้นรถทัวร์แล้ว
เราเช็กทางออนไลน์แล้ว มัน จองบ่ได้มันจองบ่ได้เป็นหยังก็บ่รู้เราก็เลยสิไปที่ หน้า เคาน์เตอร์ที่เพิ่นให้บริการเลยสิไปซื้อปี้อยู่บ่อนนั้นเลย ตอนนี้กำลังย่างไป จอง
จะไปขึ้น
จะไปขึ้น
จะไปขึ้นรถ
ยังบ่ได้ขึ้นดอก <laughs> ย่างไปจองปี้ก่อน
จะไปขึ้นรถแท็กซี่
อ๋อ
ไปที่สถานีรถ รถ รถทัวร์
ให้หัวหน้าพูดนะคะ จะไปขึ้นรถแท็กซี่ไปที่สถานีรถทัวร์
เพื่อไปจองตั๋ว แล้วก็นั่งรอ
โอเค แล้วนั่งรอ คิดว่าจะได้ขึ้นรถตอนจักโมง
สามทุ่มครึ่ง
ประมาณสามทุ่มครึ่งค่ำเลยนะ พอดีเราเดินทางฮอดอุดรก็เช้าเลยเนาะ เอาเถอะ ตอนนี้ก็ เมื่อยย่างก็ส่วนหนึ่ง แต่ก็อยากเข้าพร้อมละ แต่ก็มีแฮงย่างต่อไปได้อยู่ ไม่อยากคิดสภาพนะว่าถ้าเราแบบ ขึ้นรถแท็กซี่ไปจองตั๋วรถแล้ว แล้วเราสิเฮ็ดหยังต่อหลังจากนั้นจนให้ฮอดเวลาสามทุ่มครึ่ง
เพราะถ้าอยู่นี่มันยังมีที่เดินไปเดินมานะ
เออมันน่าจะมีที่นั่งเยอะ ตอนนี้กลางเว็นคนบ่หลาย ที่นั่งพักผ่อนอิหยังก็หลายอยู่ ออกทางนี้บ่
ก็ยังงงอยู่นะว่าที่นี่มันคือ
นี่พี่เอก
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
เขาเขายกมือน่ะเห็นไหม
ไง
ไม่ไปเหรอ หัวหน้าผมค่อนข้างจะ
น่าจะใช่ นี่นี่
อิหยัง
นี่นี่นี่กรุงเทพอภิวัฒน์
มันนั่นสุดอิหยังสี
ตำรวจตำรวจเรือทหารเรือ นี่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 
อิหยัง
ทหารเรือ
เอออิหยังนี่นี่นี่อภิวัตอิหยัง
นี่กรุงเทพอภิวัฒน์เหรอที่ว่า เออนี่นี่นี่ต้นป้ายเดี๋ยวเราดูป้าย
ตึกใหญ่ยาว เออนู่นป้ายอยู่นู่น
ก็หาอยู่ว่ามัน
สิ่งที่หัวหน้าเพิ่นยังสงสัยหลายก็คือ ตรงนี้นี่มีป้ายบอกว่าสถานีกลางบางซื่อ แล้วสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นี่อยู่หม้องใด
โชว์โชว์ก่อน
เพราะว่าที่เห็นในเน็ตนี่อาคารรูปทรงนี้นี่บอกว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
มามา
แต่ว่าหม้องนี้นี่เรายังสงสัยอยู่เนาะว่าแม่นสถานีเดียวกันบ่
เดี๋ยวเราขึ้นแท็กซี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นแท็กซี่ก่อน
เดี๋ยวปิดกล้อง
ปิดกล้องก่อนนะคะ ตอนนี้เราจองตั๋วเรียบร้อยแล้วเนาะ จองตั๋วอยู่ฝั่งนั้น แต่ทีนี้เราก็เลยข้ามทางมาฝั่งนี้มากินข้าวอยู่นี่ อยู่นี่เป็นคือโรงอาหารเลย ก็สั่งข้าวมากินเนาะ กินข้าวแล้วเราก็สิเข้าไปข้ามฝั่งพู้นคือเก่าไปนั่งท่าตั๋วที่เราจองรถออกเวลาสามทุ่มครึ่ง
นั่งหาโต๊ะเตอยู่แถวนี้ล่ะ
เราก็สิไปนั่งท่า <laughs> เราก็สิไปนั่งท่าอยู่หั้นจนฮอดเวลาสามทุ่มครึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้ว สิฮอดสิบสองโมงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวอิ่มท้อง แล้วเราจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เราจองรถตอนสามทุ่มครึ่ง รถเขาก็บอกเวลาเนาะว่าสิฮอดอุดรประมาณจักโมง ฮอดก็ประมาณหกโมงเช้า หกโมงปลาย คุณนายว่าหกโมงกว่าแม่นบ่
หกโมงเช้า
<laughs> หกโมงเช้า ฮอดอุดรก็ประมาณหกโมงเช้าก็พอดีเนาะ ก็บ่อยากฮอดค่ำหลาย ก็พอดีเช้าเนาะหกโมงนี่ ทุกคน
แจ้งแล้ว
น่าจะตื่นแล้ว สิได้รบกวน
แจ้งแล้ว
ญาติหัวหน้าเพิ่นมารับเราคือเก่าเนาะ มากรุงเทพเทื่อนี้เราก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกเนาะ
มาธุระ
เป็นการมาธุระโดยเฉพาะเลย มาหามาเฮ็ดธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วแล้วเราก็เดินทางกลับ
มา มาแบบฟ้าวๆ
เอาไว้โอกาสหน้า ถ้าว่าได้มากรุงเทพอีกเทื่อหนึ่งเราก็สิวางแผนมาเที่ยวดีๆเลย
แปลกๆ
ตอนนี้หัวหน้าก็เริ่มอาการบ่ดีแล้ว ไอตั้งแต่เมื่อวานที่ขึ้นรถบัสมาก็ไอไอเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยถูกกับแอร์ และอาจจะเป็นเพราะแบบนั่งรถมันก็เมื่อย เดินทางระยะไกล แล้วก็มาเจอ แบบอากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายหั้นนะ รถอยู่รถหั้นเย็นอยู่ ลงมานี่มันอ้าว นั่นแหละก็เฮ็ดให้เกิดอาการคันคอ ก็ซื้อยามากินแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าบ่สบายตัวสิเป็นไข้ อดทนเด้อ จักหน่อยเราก็เดินทางกลับอุดรแล้ว มื้ออื่นเราก็ฮอดเรือนแล้ว ถ้าว่าฮอดเรือนแล้ว เดี๋ยวสิต้มยุกต้มยาให้กินหม้อใหญ่ๆเลย <laughs> ตอนนี้เรากินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วเนาะ แล้วพอดีได้ลมกับหัวหน้าหลังจากกินอิ่ม เราก็บ่ได้วางแผนเนาะว่านอกจากแบบมาหาหมอแล้วหั้นนะ เราสิไปเที่ยวไสต่อแนวนี้เนาะ แล้วตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วเราก็สิไปนั่งท่ารถ แต่ว่าก่อนสิ อั่น รถสิออกเดินทางหั้นนะ มันก็ยังเวลาอีกหลายเนาะ เป็นเจ็ดแปดชั่วโมงพู้น แต่ถ้าว่าบ่อนที่ว่าสิไปนะมันก็มีอยู่ แต่นั่งคิดไปคิดมา ถ้าว่าไปแล้วหั้นนะก็ย้านกลับมาบ่ทันเนาะ ย้านกลับมาบ่ทันรถหั้นนะ ก็เลย ก็เลยว่าแผนเดิมก็คือกินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็เข้าไปนั่งข้างใน ถ้า รถเมล์มา ไปเฮา ข้ามทาง ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เหลือเก้าชั่วโมง หัวหน้าบอกว่าสัตว์จะไม่ไหว ก็เลยไปซื้อกาแฟมากิน เออไม่ใช่กาแฟ ชาเขียว ทุกคนตอนนี้เราก็นั่ง มา เป็นเวลาหกชั่วโมงกว่าแล้วนะ ตอนนี้นี่เวลา ห้าโมงเย็นแล้ว แต่เราก็สินั่งต่อไปอีกเนาะ จน สามทุ่มครึ่งรถเรามา เราก็สิได้ขึ้นรถตอนนั้นละ โอ้ย คนหลายเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์ และคนเดินทางหลายบ่ เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอิหยังแนวนี้เนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้เป็นการเดินทางด้วยรถบัส หลายบ่ คนหลายบ่ มาท่าขึ้นรถ น้องคิดว่าคนที่นั่งท่าอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็คือสิได้ขึ้นรถไวกว่าเรา สำหรับเราขึ้นรถตอนสามทุ่มครึ่ง ตอนนี้เรานั่งรอประมาณหกชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ดูหัวหน้า นั่งไอคอกๆแคกๆอยู่ น่าอาการท่าทางน่าจะหนาวมาก <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มไข้ ไข้เริ่มมาแล้ว อืม แบบ เย็นๆแบบนี้แหละ ไข้มันมักขึ้น ทั้งคอเอย ไอเอย แล้วก็ ตัวร้อน ในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วเนาะ หลังจากเรา นั่งท่าขึ้นรถตั้งแต่เที่ยง ตอนนี้ก็ <laughs> ฮอดเวลาสมควร รถเรามาฮอดแล้วตอนนี้
สามทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง อืม <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้น้องก็ขอ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ
เที่ยวเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สาม
ได้กลับบ้านแล้ว ดีใจเด้
คันนี้หรือเปล่า
คันคันนี้ถามถามเพิ่นก่อนนี่ บ๊ายบายค่ะกรุงเทพ กลับบ้านก่อนเด้อ